งานแรกยังไม่ทันเริ่มเลยท่านผู้ชม เจออุปสรรคแล้วครับ โอ้โหดูฮะท่านผู้ชม มาอย่างหนักเลยอ่ะ โอ้โห งาน8ที่จะเสร็จไหมครับเนี่ยพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สวัสดีสบายดีครับ <coughs> อัมพรสว่างแดนดิน <coughs> เข้าสู่ ชีวิตเมืองกรุงครับ เมืองกรุงกรุงเทพมหานคร <coughs> เช้านี้ครับกับการชีวิตการทำงาน วิ่งแมสเซนเจอร์ งานประจำครับ ที่วิ่งเอกสาร ก็ขอบคุณนะครับทุกการติดตาม เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ให้กำลังใจกันไปนานๆครับ เพื่อนเก่าก็ให้กำลังใจกันไปนานๆอัมพรอาจจะไปเยี่ยมช้านิดนึงครับเพราะคราวที่แล้วก่อนหน้านี้ก็ ฟังบ้านเพื่อนๆก็อาจจะนานไปหน่อยเพราะว่างานผมเยอะ ตอนนี้โควิดมาก็งานก็เริ่มน้อยแล้วก็มีโอกาส ตอบคอมเมนต์มีโอกาสทักทาย เพื่อนใหม่ก็ เดี๋ยวสักพักนะครับ 2-3 วันผมจะกลับไปเยี่ยม ไปให้กำลังใจหรือ กด Subscribe กดติดตามนะครับทุกคอมเมนต์ นะครับผมได้อ่านหมดแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวไป รับชมกันต่อครับว่าวันนี้วิ่งเอกสารงานประจำ จะมีกี่ที่อันนี้ ทะเลสาบครับที่ออฟฟิศ นู่นนะครับออฟฟิศบ้านหลังนู่นเห็นไหม นะครับไปครับเดี๋ยวไปดูงานก่อนว่าจะมีสักกี่ที่วันนี้ ฟ้าฝนก็ ครึมๆครับพี่น้องดูฮะบรรยากาศ ไปครับไปติดตามรับชมอัมพรสว่างแดนดินจะไปที่ไหนมั่งวันนี้ ไปกันครับ ไปท่านผู้ชม ขึ้นลิฟต์ออฟฟิศก่อน เอาเอกสารครับ ว่าจะมีสักกี่ที่วันนี้ ไปครับอัมพรพา ไปดูกันเลย ได้แล้วครับท่านผู้ชมเอกสาร มี มีนบุรี1ที่คูบอล2ที่ ก็ แจ้งวัฒนะ ตะวันตกตามด้วย วงแหวน ตามด้วย วงแหวน รังสิตคลองเจ็ด คลองเจ็ด นิมิตใหม่ สุวรรณภูมิ ทั้งหมดนะครับ ยังมีอีก นี่ มืดเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้มี8ที่ครับท่านผู้ชม ไปลุยกัน เอกสาร8ที่ครับท่านผู้ชม <laughs> ลงลิฟต์ก่อน มีอยู่8ที่ครับวันนี้โอ้โหเนี่ย เต็มเลย นู่นนะครับบ่ายๆนู่นครับถึงจะเสร็จ
สูง ครับ
ไปลุยท่านผู้ชม ลุยกันเลย ไปท่านผู้ชม ได้เอกสารแล้วก็ ลุย โอ้ยร้านรถเปิดแล้วนี่ได้เอกสารแล้วก็พร้อมลุย นะฮะ8ที่ครับวันนี้ นิมิตใหม่ คูบอลแจ้งวัฒนะ แล้วก็บางบัวทอง2ที่ แล้วก็คลองรังสิตนครนายกคลอง2รังสิตนครนายกคลอง7แล้วก็นิมิตใหม่แล้วก็สุวรรณภูมิครับ ไปท่านผู้ชมก็จะเพิ่ง ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ไปครับไปวิ่งเอกสารกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวใส่หมวกให้เรียบร้อยก่อน ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า อัมพร สว่างแดนดินขอบคุณครับทุกการติดตาม ไปครับทำงานสวัสดีครับ งานแรกยังไม่ทันเริ่มเลยท่านผู้ชม เจออุปสรรคแล้วครับ โอ้โหดูฮะท่านผู้ชม มาอย่างหนักเลยอ่ะ โอ้โห งาน8ที่จะเสร็จไหมครับเนี่ยพี่น้อง มาวางบิน ที่สุดท้ายครับท่านผู้ชม8ที่เสร็จเรียบร้อย 9:30 ถึง บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ขอบคุณครับทุกการติดตาม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไปท่านผู้ชมลุย ลุยยังไงเนี่ยฮะ ดูดิ สภาพ โอ้ สภาพจะลุย มันจะเสร็จไหมฮะเนี่ย8ที่พี่น้อง กล้องไม่ค่อยชัดนะครับท่านผู้ชม ไปครับไปตามกัน ก็ ฝาก